สวัสดีครับ somboon OLE นะครับ วันนี้ พอดีว่ามีรถ RXZ เก่าอยู่นะครับนี่ครับ ว่าจะมาปั้นนะครับ ดูสภาพนะ ไม่เหลืออะไรแล้วครับ สภาพนะครับ ดูเครื่อง เป็น RXZ นะครับ เครื่อง Y1 นะครับนี่ครับ เครื่อง Y1 แต่งไว้แล้วนะครับ เป็นหน้าวิกเตอร์ แล้วก็พังแล้วนะครับ ก็เลยวันนี้ ก็ว่าจะ เอาขึ้นมาปั้นนะครับ ตอนแรกจอดอยู่ในป่านู่นครับ หลังบ้าน แล้วก็เอาออกมา จะลองเอามาปั้นดูนะครับ ว่าเป็นยังไง นะครับ เสื้อลมนะครับ RXZ เดี๋ยวเราติดตามดูนะครับ
อันนี้ครับ ทำการรื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ โครง แล้วก็เหลือช่วงหน้ายังเอาไม่ออก นี่ครับ เครื่องนะครับ ก็มาดู ผ่าเครื่องแล้วนะครับ ก็ นี่ครับมาดูเป็นที่ข้อนะครับข้อเหวี่ยง นี่ครับ ขยับได้นะครับ สงสัยต้อง ซื้อข้อเหวี่ยงใหม่นะครับแล้วก็เอาไปอัด แล้วก็ลีด ของ RXZ นะครับจะมีลีดอยู่ ลีด ห่างอันนี้ต้องเบิกใหม่ซื้อใหม่นะครับ ซื้อใหม่ แล้วก็ชุดลูกปืนนะครับลูกปืนใน ลูกปืนข้อเหวี่ยงลูกปืนอะไรพวกนี้ครับต้องเปลี่ยนใหม่หมด ในเครื่องนะครับ นี่ต้องซื้อใหม่นะครับแล้วก็ แผ่นคาร์ดครับ ซื้อใหม่ นะครับแกะแล้วนะครับ ส่วนถังน้ำมันนะ ผุเยอะมาก นี่ครับ ดูไปเรื่อยเลย คงต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ หลายอย่างครับดูแล้ว นี่ครับ แล้วก็เสื้อสูบ เสื้อสูบนี้ก็ ต้องคว้านใหม่นะครับ ดูรอยครับ เนี่ย เหมือนรอยเสื้อติดอยู่ ไอตัวนี้ 55K นะครับ 1.5 แล้วครับ เดี๋ยวต้องไปคว้านเป็น200 2.0 คว้านใหม่แล้วก็เปลี่ยนลูกก็เปลี่ยนแหวนใหม่ อันนี้เฉพาะเครื่องนะครับ แล้วก็ จานไฟ ก็น่าจะไหม้นะครับ นี่ครับซื้อมาเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการปักกี ย้อยแสงพวกย้อยอะไรพวกนี้2ตัวนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยน อันนี้ของไหม้ครับซื้อมาแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับเครื่อง ก็เดี๋ยวจะทำการล้าง แล้วก็ต้องให้ช่างเขาคว้านให้ใหม่นะครับเปลี่ยนลูก ตอนรื้อไม่ได้ถ่ายนะครับ ไม่ออกครับดูสนิม เนี่ยเบิกใหม่หมดเลยครับ ข้างหน้าก็ โช้คหน้าก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เนี่ยครับ นี่ยังเอาไม่ออก นี่ครับ ต้องเอาออกแล้วเปลี่ยนใหม่หมดเลย อันนี้ก็จะเหลือแต่โครงกับเครื่องนะครับดูทรงแล้ว ที่เหลือน่าจะต้องเบิกใหม่นะครับ ก็มันคงไม่ใช่ของใหม่ครับ น่าจะเป็นมือสองไปซื้อมือสองมาทำเอานะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ
ตอนนี้นะครับ ก็ทำเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ลองดูนะครับ ลองเครื่องดูนะครับ ตอนนี้ติดแล้วนะครับ เครื่อง ครับช่างบอมครับช่างบอม นี่ครับ
ไม่อะไร
อยู่ข้างบนเลยครับ
ตัดสายใหม่
ครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ RXZ นะครับ
ท่อเดิมนะครับ ยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับแล้วก็โช้คหลังเดิมนะครับ ครับรูปร่างตอนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องสักครู่นะครับ สตาร์ทให้ดูนะครับ
นี่นะครับ ไฟ ขึ้นไฟ ไฟเลี้ยว ให้ดูนะครับ ก็เหนื่อยอยู่นะครับปั้นรถเก่า ท่อกับโช้คหลังนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ใช้ของเก่าอยู่ เพราะว่าขึ้นงบหมดนะครับก็จะประมาณ พักเท้านี่นะครับ เก่าหา ก็ประมาณนี้ วาล์ว 2T ทำงานปกตินะครับ อันนี้ไม่ได้ผสม 2T ในถังนะครับ ใส่ แยกนะครับ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับรถ สำหรับ2จังหวะ RXZ นะครับ เอามาปั้นนะครับ ก็ไปขับเล่นๆนะครับก็ไม่ได้จริงจังว่าจะต้องไปออกทริปยาวๆนะครับ เอาไปขับเล่น ก็เดี๋ยวก็ต้องไปจดทะเบียนใหม่นะครับ เพราะว่าขาดมานานมากแล้ว จอดเป็น10 ปีแล้วครับ เก่า ประมาณนี้นะครับ สำหรับ RXZ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ